I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่โรนัลด์ คูมันนะครับเตรียมทาบทามดึงจินี่ วาเลดุมไปร่วมทัพบาร์เซโลนาหลังจากเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับทางลิเวอร์พูล อาจจะเป็นข่าวช็อกเล็กๆนะฮะสำหรับข่าวการเชื่อมโยงของจินี่ ไวจ์นัลดุมกับสโมสรเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่มีข่าวว่าอาจจะมีดีลดึงตัวกองกลางลิเวอร์พูลรายนี้ไปร่วมทีมหากโรนัลด์ คูมันเข้ามาคุมทัพบาร์เซโลนา โดยทางลิเวอร์พูลเอ็กโคเลยนะครับรายงานออกมาเองนะฮะว่ามีความเป็นไปได้ที่ทางโรนัลด์ คูมันจะดึงตัวนักเตะลิเวอร์พูลรายนี้ไปร่วมทีมเพื่อสร้างเตรียมทีมทีมชาติฮอลแลนด์ที่สโมสรบาร์เซโลนาโดยเป้าหมายของโรนัลด์ คูมันก็คือจินี่ วาเนดุมกองกลางสารพัดประโยชน์ของสโมสรลิเวอร์พูลที่กำลังจะหมดสัญญาและอาจจะบังคับให้ลิเวอร์พูลต้องขายเขาออกจากทีมหากตัวนักเตะยังไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีม และนอกเหนือจากจินี่ ไวจ์นัลดุมแล้วนะครับทางโรนัลด์ คูมันยังสนใจในตัวของเวอร์จิล ฟานไดค์อีกคนด้วยนั่นเพราะตัวเขาเองก็คือคนที่ซื้อเวอร์จิล ฟานไดค์มาร่วมทีมเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองสมัยที่ฟานไดค์ยังค้าแข้งอยู่กับกลาสโกว์เชลติกทีมดังในลีกสกอตแลนด์แต่ความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวฟานไดค์ออกจากทีมนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากโดยหลังจากที่บาร์เซโลนาตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างอัปยศอดสูจากฝีมือของไบเยิร์นมิวนิกเละเทะถึง8-2นะครับโดยสื่อต่างๆคาดการณ์กันว่าโรนัลด์ คูมันจะได้รับการประกาศให้เข้ามารับงานเป็นกุนซือบาร์เซโลนาแทนที่กิเกเซเตียนในช่วงสัปดาห์นี้ โดยการเสริมทัพครั้งยิ่งใหญ่ของบาร์เซโลนาที่เจ้าตัวประกาศออกมานั่นก็คือการรวมดาวเด่นทีมชาติฮอลแลนด์เอามาไว้ที่บาร์เซโลนาซึ่งตอนนี้นักเตะทีมชาติฮอลแลนด์ในทีมบาร์เซโลนาก็มีเพียงแค่คนเดียวนั่นก็คือแฟรงกี้ เดยองและการดึงจินี่ วาเลดุมมาร่วมทัพอีกคนนั้นคือสิ่งที่เจ้าตัวกำลังที่จะทำในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้โดยเป็นที่รู้กันนะครับว่าโรนัลด์ คูมันคืออดีตกุนซือทีมชาติฮอลแลนด์และเป็นคนฮอลแลนด์ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการคว้ารองแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกนะฮะและเป็นผู้ให้โอกาสจินี่ วาเลดุมและเวอร์จิล ฟานไดค์ให้เป็นตัวหลักในนามทีมชาติฮอลแลนด์ในยุคปัจจุบัน และแม้ว่าตอนนี้นะครับทั้งจินี่ วาเลดุมและเวอร์จิล ฟานไดค์ทั้งคู่อาจจะมีความสุขในการค้าแข้งลิเวอร์พูลแต่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าทีมจากแคว้นกาลาโตลุญญาอย่างบาร์เซโลนาคือจุดหมายปลายทางที่สุดแสนพิเศษสำหรับนักฟุตบอลชาวดัตช์ทุกคนและนักฟุตบอลระดับตำนานอย่างแฟรงค์ ไรการ์ด มาโกแวนบาสเทน แพทริก ไคลเวิร์ตต่างก็เคยค้าแข้งกับทีมบาร์เซโลนามาแล้วด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นต้องมารอดูกันนะครับว่าหากโรนัลด์ คูมันเข้ามาคุมทัพเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาแล้วนะครับจะดึงจินี่ วาเนดุมและเวอร์จิล ฟานไดค์ไปร่วมทีมตามที่เขาตั้งใจเอาไว้ได้หรือไม่นะฮะโอ้โห แต่ที่แน่นอนนะครับไม่ขายแน่นอนนะสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับนี่อาจจะเป็นสื่อทางด้านลิเวอร์พูลเอ็กโคเขียนออกมาไว้อย่างน่าสนใจนะฮะ เดอะการ์เดียนเปิดเผย 2 เหตุผลที่ทำให้ดีลติอาโก อัลคันตาร่ายังไม่คืบหน้า เรามาอัปเดตข่าวคราวในดีลของติอาโก อัลคันตาร่ากันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้สื่อหลายสำนักต่างตีข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังจะปิดดีลติอาโก อัลคันตาร่าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่จนแล้วจนรอดนะครับข่าวการย้ายทีมก็ยังคงไม่มีความคืบหน้า โดยในวันนี้ทางสื่ออย่างเดอะการ์เดียนก็ได้ออกมาเปิดเผยถึง2เหตุผลหลักที่ทำให้ดีลนี้ยังไม่คืบหน้าก็คือ 1. ลิเวอร์พูลกำลังรอให้ไบเยิร์นมิวนิกลดค่าตัวติอาโก อัลคันตาร่าลงมาอีก 2. สโมสรไบเยิร์นมิวนิกยังไม่เปิดโต๊ะเจรจากับใครทั้งนั้นจนกว่าจะจบศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยเป็นที่รู้กันนะครับว่าลิเวอร์พูลสนใจที่จะเซ็นสัญญากับติอาโก อัลคันตาร่ากองกลางของไบเยิร์นมิวนิกเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้แต่ทางทีมงานเจรจาลิเวอร์พูลก็ได้บอกกับสโมสรแชมป์บุนเดสลีกาไปว่าพวกเขาไม่พร้อมที่จะจ่ายเงินจำนวน 27.2 ล้านปอนด์หรือราว 30 ล้านยูโรให้กับนักเตะชาวสเปนในวัย 29 ปีตามที่ไบเยิร์นมิวนิกเรียกร้องนั่นเพราะทางลิเวอร์พูลมองว่านักเตะเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 5 เดือนเท่านั้นจากนั้นหากรอจนถึงเดือนมกราคมลิเวอร์พูลก็สามารถเซ็นสัญญานักเตะให้ย้ายทีมได้แบบฟรีๆไม่มีค่าตัวซึ่งจุดนี้นี่เองทางทีมงานเจรจาของลิเวอร์พูลก็มองว่านี่คือจุดที่ได้เปรียบของหงส์แดงและน่าจะต่อรองราคานักเตะลงมาได้อีกเกือบถึง 50% เลยทีเดียว เพราะทางไบเยิร์นมิวนิกก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วนอกจากจะต้องขายเขาออกไปเพราะนักเตะก็ไม่ต่อสัญญาและแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าต้องการย้ายทีม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบาเยิร์นมิวนิกเองก็ไม่เต็มใจที่จะปล่อยตัวติโก อัลคันตาร่ากองกลางทีมชาติสเปนออกไปจากทีมแบบมีการลดราคานะครับโดยล่าสุดทางบาเยิร์นมิวนิกก็ได้ออกมาชี้แจงกับทางทีมงานเจรจาของลิเวอร์พูลให้ทราบว่าตอนนี้พวกเขามีคิวที่จะลงสนามพบกับโอลิมปิกลียงในรอบรองชนะเลิศของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันพุธนี้และจะขอระงับการพูดคุยเรื่องการย้ายทีมทั้งหมดของติโก อัลคันตาร่าเอาไว้ก่อนจนกว่าทัวร์นาเมนต์นี้จะสิ้นสุดลงนั่นเพราะทีมเสือใต้ต้องการให้ติโก้มีความกระตือรือร้นมีสมาธิและโฟกัสกับการแข่งขันตรงหน้าเสียก่อน ดีกว่าจะต้องมาพะวงเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีมสรุปก็คือดีลติโก้ อัลคันตาร่านะครับจะไม่เกิดขึ้นจนกว่าไบเยิร์นมิวนิกจะจบการแข่งขันรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซะก่อนแฟนๆหงส์แดงรอกันอีกนิดหนึ่งนะจ๊ะ แฮร์รี่วิลสันกำลังจะหมดอนาคตกับลิเวอร์พูลเหตุผลเพราะพลาดโอกาสครั้งใหญ่ไม่ได้อยู่ในทีมช่วงปรีซีซั่นที่ออสเตรีย ข่าวล่าสุดจากแคมป์ปรีซีซั่นที่ซันเฟเนนนะครับในประเทศออสเตรียหลังจากมีรายงานออกมาจากทางพอจอยส์นะฮะซึ่งเป็นนักข่าวชื่อดังในแคมป์เก็บตัวนี้ที่ไม่มีทั้งแฮร์รี่วิลสันเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนโดยทั้งสองคนนะฮะไม่ได้เดินทางมาพร้อมกับนักเตะภายในทีมคนอื่นๆนั่นเพราะว่าเขาได้รับการฟื้นฟูจากปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยตามโปรแกรมฟื้นฟูสภาพร่างกายอยู่ที่สโมสร โดยทางด้านปอจอยส์นะครับมองว่าแฮร์รี่วิลสันจะไม่มีโอกาสเข้าร่วมทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลแล้วนะครับค่อนข้างแน่นอนในฤดูกาลหน้าเพราะนักเตะมีโอกาสแสดงความสามารถให้เจอร์เก้นคล็อปได้เห็นในช่วงฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นที่ออสเตรียแต่เจ้าตัวก็ต้องพลาดโอกาสไปอย่างน่าเสียดายเนื่องจากอาการบาดเจ็บแต่แฮร์รี่วิลสันก็ยังพอมีโอกาสสร้างความประทับใจให้กับเจอร์เก้นคล็อปอีกเล็กน้อยหลังจากที่ทีมกลับมาฝึกซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งที่เมลวูดก่อนที่เจอร์เก้นคล็อปจะตัดตัวนักเตะในวันที่ 5 กันยายนนี้ โดยทางตอนนี้นะครับแฮร์รี่วิลสันแข้งวัย 23 ปีกำลังพยายามอย่างหนักในการฟื้นฟูสภาพร่างกายให้หายกลับมาให้ทันก่อนที่จะกลับมาจากการเก็บตัวที่ซานเฟรเดนนะครับเพราะไม่งั้นเจ้าตัวนะฮะอาจมีโอกาสได้ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์อย่างถาวรและตอนนี้นะครับก็มีทั้งลีดยูไนเต็ดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจที่จะซื้อตัวนักเตะรายนี้จากลิเวอร์พูลโดยคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลน่าจะตั้งค่าตัวของแฮร์รี่วิลสันเอาไว้ที่ 20 ล้านปอนด์แต่น่าจะมีการลดราคาลงมาเล็กน้อยเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 และในส่วนของอาการบาดเจ็บของคริส อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับนั้นก็ไม่จำเป็นกังวลอะไรเลยแต่อย่างใดเพราะตัวนักเตะก็แค่ฟื้นฟูสภาพร่างกายตามโปรแกรมเท่านั้นและกำลังรอเข้าร่วมการฝึกซ้อมกับนักเตะคนอื่นๆอยู่ที่สโมสรโดยอาการตอนนี้ของแฮร์รี่วิลสันเหลือเพียงแค่การฝึกซ้อมที่สโมสรและเกมอย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่จะพบกับอาร์เซนอลในวันที่ 29 สิงหาคมนี้นะครับดังนั้นนี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เห็นนักเตะหมายเลข 59 ในสีเสื้อลิเวอร์พูลเพราะไม่มีใครรู้ว่าฤดูกาลหน้าแฮร์รี่วิลสันจะย้ายไปสวมเสื้อของสโมสรไหนหรือว่าจะยังอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปนะครับแต่ที่แน่ๆนะฮะไม่ปล่อยเป็นการยืมตัวแล้วจะขายขาดในราคา 20 ล้านปอนด์เลยนะครับก็มาลุ้นกันนะครับจะเป็นลีดยูไนเต็ดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหรือทีมอื่นๆนะฮะที่จะซื้อตัวแฮร์รี่วิลสันไปนะครับก็เด็กคนนี้นะฮะก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะครับก็ยังไม่ค่อยได้รับโอกาสอย่างจริงจังสักเท่าไหร่นักนะครับแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้ละกันสำหรับแฮร์รี่วิลสันนะครับหายจากอาการบาดเจ็บเร็วๆนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 18 สิงหาคมนะครับแฟนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับการเสพข่าวนะฮะโดยข่าวทุกข่าวมาจากสื่อต่างประเทศนะครับส่วนในรายของโรนัลด์ คูมันนะฮะที่สนใจจินนี่ ไวจ์นัลดุมกับเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับตอนนี้เป็นลิเวอร์พูลอีโครายงานมานะครับยังไม่มีมูลความจริงสักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็น่าจะมีข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับในการสนใจนักเตะลิเวอร์พูลในสโมสรของพวกเรานะฮะ ดูแล้วครับบาร์เซโลนาตอนนี้กำลังเปลี่ยนถ่ายนักเตะนะฮะเพราะว่านักเตะเขากำลังโรยรานะฮะต้องการนักเตะที่จะเข้ามาสร้างบาร์เซโลนายุคใหม่นะครับแน่นอนอยู่แล้วต้องมีข่าวกับหลายๆคนอย่างแน่นอนนะฮะน่าจะมีข่าวกับนักเตะลิเวอร์พูลอีกอย่างแน่นอนนะครับต้องมาติดตามชมกันนะจ๊ะชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
To your love, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to end disappear.
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories.